ก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีเด็กน้อยคนแก่หรืออะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ต้อง
เออ
สวัสดีครับแล้วก็
แล้วก็ปิดคลิป
สวัสดีครับสำหรับวันนี้พวกเรามาเล่นเกม Roblox วันนี้พวกเรามาเล่นเกม minecraft นะผมหมดเอาชีวิตรอดแล้วก็จาก part ที่แล้วเลยนะครับผมก็ ไปสร้างพวกอะไรมาเยอะแยะหมดเลยแบบเยอะมากเลยนะครับผมอย่างเช่นสะพานแล้วก็ลูกหมานะครับลูกหมาค่อนข้างจะดุมากเลยนะตอนนี้เพราะว่า ไปล่าซอมบี้มาเยอะนะครับนะก็เลยมีหมาเยอะขนาดนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เชมาแล้วนะครับ
ไปสิ่งที่ผมจะบอกนะเดี๋ยวอันนี้ก็ชอบตีจังเลยเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปไหนนะไปไหนดิ
เดี๋ยวขอฮิวเลือดให้เต็มก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวจะไปเป็นนิมิตกับ เราจะพาไปเอาว่าระหว่างทางอย่าฆ่าด้วยกันถ้าฆ่าเดี๋ยว
ไป ไม่ค่า
ไปคนเดียวแม่ง
ไปฆ่า Ender Dragon นะ
อาร์ตวางน้ำไว้ก่อนอาร์ตวาง
ลง มา
เหี้ยโคตร
น้ำไว้ก่อน
MLG เลยอะ ML ใจ
เฮ้ย โอ้
โอ้
มันจะ pro player ตอนเนี้ย
อันนี้คือแบบไม่เอาถ่านเลยเหรอแบบผ่านถ่านเลยเป็นคนไม่เอาถ่านเลยเหรอ
Dream โทษทีแบบกูเป็นคนเอาเพชร เฮ้ยเชเพื่อนแย่แล้วอ่ะ
อย่างเงี้ย จะมืดแล้ว
มืดแต่ไม่เท่าไหร่แต่กูหลงเนี่ย เอาเนี่ยเห็นแล้วเห็นชื่อไอ้ยาแล้ว
แล้วซะ
เห็นแล้ว เฮ้ยบ้านมันสวยเกินไปแล้วนะ
ไหวล็อก เฮ้ยจบแต่ง มันเตรียมพร้อมเดินทางนะ
เตรียมละ
อ้าว
คือบ้านมันจะสวยเกินไปแล้วนะเพื่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวขอปล่อยอันนี้ออกมาก่อน
ช่วยหน่อย เฮ้ยใครได้ช่วยจัดการลังโจรเลย พวกอยู่ข้างนอก
เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย
กูแม่ง พวกกูแม่งอิ่มเจริญรัตน์จังวะ
ไอตอนนี้ชีของเริ่มใกล้เต็มแล้ว ใครของว่างช่วยใครของว่างก็จะไปเก็บนั่นก็ได้นะ
เฮ้ย การล้างแค้น
ฉากอาจจะอยู่อาจจะว่าของอาจจะ respawn จริงนะแต่ยังไม่ respawn
เฮ้ย
เอามีอะไรเอาไปหมดเลยห้าเอาไปได้อะตอนนี้
หมดเลยเหรอ ได้ เอาละ เอาของมาหมด ไอ้กอบ ปัญญาอ่อนตอนนี้โจรออกอาละวาด เอ้ยพีระมิดอันนี้เจอ เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้แต่เก็บมาก่อน
ใช่คือใช่นะเมื่อแถวนี้มีหมู่บ้านเป็นสักพักเลย หมู่บ้านไหนเยอะ
โอ้เกมโคตรแหลก
เฮ้ย
นั่นมันจ็อกกี้ขี่ไก่
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายน่ากลัวจังวะกูจะตายกูจะตายกูจะตายต้องเอาหรอกมั้ง
เดี๋ยวเขาไม่ได้ ว้าวโอ้
โอ้โหเกือบแล้วไหมล่ะมึง
โห แม่ง
เข้ามา
เดี๋ยวเอาไปเลยเดี๋ยวเอาสเกลโอ้ย
เฮ้ยชิบ ไอ้ฮัทกูจะตาย
ไหน
ลองกูว้าไปนะ
เดี๋ยว โอ้โห
<laughs> ว่าหากูมีหลงอ่ะ
อือหือ แต่ละอย่าง โอ้ย creeper เวน
และการเดินทางนี้เราได้อะไรกลับมาบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าของอยู่กับกูหมดเลย ที่กูตายไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเนาะแม่งไอ เอาสักหมัด มันก็ไม่ได้จำยากขนาดนั้นนะ มีสมองนะครับวิดบ้าง
เออ กูอยู่กองไม้ไผ่
สมองอยากมันไม่ใช่แค่ไอ้แค่น่าจะมันน่าจะเก็บความทรงจำเยอะมากกว่า เก็บอะไรเยอะมันก็เลยจำได้เยอะมันก็เลยนั่น
สมองก็เรียบเลยดิ ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร
ไอ้คิดว่าคลิปนะ
กู
มันจะ เดี๋ยวคนลง
อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าติ
ไอ้เหี้ยกูว่ามัน
เออ
กูไม่ไหวแล้ว กูมีไฟแช็กอยู่ในตัวกูควรทำดีไหม
โอ้
สิ่งที่เรียกว่า
อ้าย
เบิร์นบ้านเรงอ่ะ ได้ได้ได้นอนนอนนอน
ไป มามานอน
ไอ้ทิก
ดูแลบ้านให้
เหรียญนี่คือจุดเริ่มต้นของ จุดเริ่มต้นของการแข่งขัน
จุดเริ่มต้นของวิลเลนไง
กูได้เห็นภาพอนาถตาแล้ว เฮ้ย บ้านพวกกู
แต่สักวันจะไปย้ายใส่อยู่คนเดียว น่าจะลุงเรื่องมากกว่า น่าจะลุงมากกว่า
ไม่นะแกทำร้ายหมู่บ้านฉัน อย่างนี้เลย
เนี่ยตรงนี้ไง พอละ ตรงนี้นอน ใช่นอนไอ้ตรงนี้ไอ้ที่คุณตบอาตายตรงนี้แหละ
บ้านสวยจัง
เฮ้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  เองอะไร
มาอยู่ที่นี่แล้ว ผมจะหนีออกจากบ้าน ไปตั้งแหลกใหม่ แหล่งใหม่ หนีออกจากบ้านกัน หมา ถ้าใครอยากไปจะไปดูบ้านของอาร์ตก็ไปดูที่ช่องอาร์ตนะผมเดี๋ยวผมหนีออกจากบ้านละ
แต่ตอนนี้อาขอเอาของอาขอกลับมาก่อนแล้วตอนนี้อาขออยู่บ้านไอ้เก่าสักพักก่อนที่เพราะตอนนี้ยังหาแหล่งสร้างบ้านใหม่
ตอนนี้เหนียวจากบ้านเหมือนกัน
ฮะว่าเป็นอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนะ ถ้ากลับไปแล้วบ้านเราบ้าน ถ้ากลับไปแล้วบ้านไฟไหม้นะ แหม
อยู่ในถ้ำนี้ก่อนนะครับ
สร้างที่ไหนดีวะ อย่างแรกกันนะการที่ราบลุ่ม แปลงแถวนี้มีแต่อะไรไม่รู้ แล้วไกลจะมืดแล้ว ป่ะโอด ซอมบี้มาแล้ว โอ้โห
โอ้โห หลงของจริงว่ะ
ไปสุด
สลับมา เออ โอเค แล้วก็เอาประตู
น่า จะมีวิลเลเจอร์
ทำไมประตูมันต้องออกแบบมาให้มี3อันวะครับมาแบบ ได้3อันอะ อุ้ยโอ้โทษโทษโทษ มีลูกกันนะ โอเค มาน่ารักจัง เออ อย่างนี้สิ อ่ะ เอา เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆเพิ่งนึกได้ถ้ามันน่าจะน่าสนุกน่าดูถ้ามีพัดพีชอยู่ด้วย โอ้โหน่าจะมัน ความบรรลัยนี่ขั้นสุดอะ5 คนเนี่ย ลิง5 ตัวนะ